ครับ สำหรับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในนะครับ ได้ร่วมกับทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับวันนี้เราได้มาจัดกิจกรรมนะครับทำ โครงการอมก๋อยโมเดลนะครับใน ล็อตสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของมังคุดภาคตะวันออกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ออกไป 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลืออีกนิดเดียววันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในได้เชิญทางผู้ประกอบการนะครับจำนวน 8 รายนะครับก็ได้แก่ห้างบิ๊กซีแมคโครโลตัสนะครับท็อปนะครับมาตานะครับ MT Foodland นะครับแล้วก็ตลาดมรกตนะครับทั้ง 8 รายนะครับวันนี้มาทำสัญญาซื้อมังคุดนะครับล็อตสุดท้ายนะครับเพื่อสร้างหลักประกันนะครับให้กับพี่น้องชาวสวนนะครับซึ่งตอนนี้เองวันนี้เองนะครับจำนวน 8,500 ตันนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างหลักประกันนะครับให้ราคามังคุดปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับสำหรับราคามังคุดในปีนี้นะครับก็ถือว่าสูงกว่าปีที่แล้วนะครับมังคุดปีนี้นะครับ อยู่ที่ราคาถ้าเป็นเกรดส่งออกนะครับก็อยู่ที่170ถึง200 บาทซึ่งสูงกว่าปีก่อนปีก่อนตกมาหน่อยนึงนะครับปีนี้ดีขึ้นมาแล้วนะครับส่งออกเนี่ย170ถึง200 บาทนะครับกากลายนะครับก็110ถึง160นะครับเกรดคละนะครับนะก็อยู่ที่100ถึง150 บาทก็จะเห็นได้ว่าปีนี้ถือว่าราคาดีแล้วก็ถือว่าเป็นปีทองของพี่น้องชาวสวนผลไม้นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของผลไม้โลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งเพาะปลูก King กับ Queen of Fruit นะครับของโลกนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดจันทบุรีก็ถือว่าเป็นแหล่งที่เพาะปลูกใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่า ชาวสวนได้ยิ้มนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับทางกรมการค้าภายในต้องขอบคุณทางจังหวัดนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งท่านได้ ลงมา ช่วยเหลือประสานงานนะครับแล้วก็ติดตามกำกับดูแลนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ชาวสวนในพื้นที่ของท่านนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับผมยืนยันเลยนะครับว่าราคาผลไม้เนี่ยในจังหวัดจันทบุรีน่าจะไปได้สวยนะครับสำหรับในซีซั่นนี้นะครับดูได้จากราคาทุเรียนครับทุเรียนราคาเกรดส่งออกนะครับตอนนี้อยู่ที่180ถึง220 เข้าไปแล้วนะครับซึ่งสูงกว่าปีก่อนปีก่อนก็ยังอยู่ที่ประมาณ 140 150 นะครับเกรด C นะครับอยู่ที่140ถึง165นะครับก็สูงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วก็เกือบ100นะครับก็ยังไม่ถึง100ดีนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับ สถานการณ์ในปีนี้ถือว่า เอื้ออำนวยมากครับนะฮะไม่ว่าจะสถานการณ์โควิดที่ผ่อนคลายลงมานะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองนะครับได้เปิดให้มีการ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศก็ถือว่าเป็นการสร้าง ความต้องการนะครับบริโภคผลไม้เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนะครับ จากมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2566 และก็ 65 นะครับที่เราได้มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งนะครับนะโดยในปีที่แล้วนะครับได้มีการปรับรูปแบบการขนส่งจากเดิมเนี่ยที่เรามุ่งเน้นการส่งออกทางรถยนต์นะครับเราก็ส่งเสริมให้มีการส่งออกทางเรือมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการประสานกับทางกรมเจ้าท่านะครับในการผ่อนคลายนะครับในเรื่องของการให้เรือที่มีขนาดเกินกว่า300 เมตรแต่ไม่เกินกว่า400 เมตรเข้ามาเทียบท่าในประเทศไทยนะครับก็ทำให้มีเรือเข้ามาเยอะมากครับแล้วตอนนี้ปัญหาเรื่องตู้เรื่องค่าระวางถือว่า หมดไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้เองจากการติดตามสถานการณ์เรื่องของตู้ก็ถือว่ามีเพียงพอนะครับมีเพียงพอแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าราคาลดลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ถึงส่งผลดีต่อทั้งในเรื่องของการส่งออกแล้วก็ราคาที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าทุกส่วนราชการได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเตรียมการล่วงหน้านะครับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านได้เดินทางไปพูดคุยนะครับกับทาง ด่านไม่ว่าจะเป็นด่านของทางเวียดนามหรือด่านทางลาวก็ตามนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะแก้ปัญหาหากเกิดกรณีที่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็ทำให้ ในเรื่องของการ ส่งออกนั้นถือว่าปีนี้น่าจะ smooth มากขึ้นนะครับถือว่าจะ smooth มากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนนี้เองนะครับในผลไม้ที่จะต้องติดตามกันต่อไปก็คือผลไม้ภาคใต้นะครับซึ่งเดี๋ยวก็กำลังจะออกแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้นะครับหลังจากบริโภค มังคุดนะครับทุเรียนภาคตะวันออกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ลองติดตามชิมนะครับผลไม้จากภาคใต้นะครับทั้งมังคุดทั้งทุเรียนนะครับแต่ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ปีนี้เนี่ยหาทานยากเพราะฉะนั้นต้องรีบทานนะครับเจอมังคุดเจอทุเรียนต้องรีบทานนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปเจาะกันที่ภาคเหนือครับนะครับก็ลำไยนะครับปีนี้ก็ถือว่าได้รับความต้องการจากทางประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของผลไม้ไทยจริงๆนะครับ ในเรื่องนี้นะทางกรมการค้าภายในเองนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ เอื้อเฟื้อและท่านก็ได้ ให้ความสะดวกให้ความอนุเคราะห์ทุกเรื่องนะครับในการที่จะประสานงานแก้ไขปัญหาแล้วก็ดูแลพี่น้องชาวสวน อย่างดียิ่งครับ